ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนดาวพฤหัสบดีกับดาวมฤตยูโคจรควงคู่กัน ไปจนถึงประมาณวันที่ 13 พฤษภาคมปี 2568 ในคลิปนี้ฟังให้จบผมจะมาบอกอิทธิพลของดาวคู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับกับดาวมฤตยูเนี่ยความหมายแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงมีผลทั้งด้านดีกับด้านร้ายที่จะส่งผลกระทบต่อชะตาของคุณนะครับฉะนั้นแนวทางในวันนี้สำคัญมากนะครับ ในเรือนที่10เนี่ยนะครับ คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่10โคจรควงคู่กับดาวมฤตยูดาวมฤตยูเป็นดาวปฏิรูปเปลี่ยนแปลงทำลายล้าง นะเมื่อโคจร อยู่ในเรือนใดร่วมกับดาวใดก็มักเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆเกี่ยวกับดาวนั้น นะครับหมายถึงนะดาวเรือนที่10ที่ร่วมอยู่ หมายถึงอาชีพการงานชื่อเสียงเกียรติยศสถานะทางสังคมนะเมื่อดาวมฤตยูควงคู่นะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆในอาชีพทางการงาน นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนสายอาชีพหรือมีการปรับโครงสร้างองค์กรที่ทำงานบางคนได้ไปทำงานแปลกใหม่ได้ไปซุ่มเงียบเพื่อทำงานใหม่ ย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานหรือริเริ่มเรียนรู้ค้นคว้า ในหน้างานแปลกใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนแต่อย่าลงทุนเยอะสำหรับนักธุรกิจ จะตัดสินใจผิดพลาด ฉะนั้นแล้วเนี่ย ผลกระทบเนี่ยมันอาจจะแปลว่าอาชีพหรืองานบางอย่างที่ทำจะเกิดปัญหาอุปสรรคหรือมันไม่มั่นคงหรือการงานเนี่ยมันมีสิ่งขวางกั้นมันอาจจะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงหรืออาจจะมีชื่อเสียงที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหัน สิ่งที่ ควรเตรียมรับมือการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อน 13 พฤษภาปีหน้าอย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆมากเกินไปนะครับก็ไปทำใหม่ตั้งต้นใหม่นะเพราะว่าปีหน้าดวงคุณจะดี ตั้งแต่ 13 พฤษภาเนี่ยพฤหัสเคลื่อนทับชะตา นะครับปีหน้าไปเนี่ยดีแล้วก็ ปีถัดไปเนี่ยพฤหัสก็เข้าเรือนการเงินเป็นมหาอุดเนี่ยดีเลยนะครับเป็นดาวงานด้วย แต่เอาง่ายๆช่วงนี้ดาวมฤตยูร่วมกับดาวงานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคุณดี ก็จะอาจออกแนวอาชีพที่มันแบบอยู่เบื้องหลังลับๆตัวกลางตัวแทนนะครับนายหน้า อาชีพที่คนอื่นเขาไม่ค่อยทำที่คุณทำคนเดียวนะฮะหรืออาชีพที่มัน มีการค้นคว้าวิจัยพัฒนาอาชีพเกี่ยวข้องกับโซเชียลธุรกิจออนไลน์อย่างเงี้ยจะค่อนข้างไปได้นะจะดีหรือบางท่านไปยุ่งเกี่ยวกับงานลับๆงานที่ไม่ถูกต้องมากนักธุรกิจลับๆมันจะอาจเกิดขึ้น หรือการที่จะให้ใครบางคนมาออกหน้าแทนเราในการทำงานบางอย่างนะฮะก็จะเกิดขึ้น หรือการหนุนหลังทางการงานแบบลับๆอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับภายใน 13 พฤษภาปีหน้าแต่ผมแยกทายนะดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้ไปจนถึงปี 72 ผมให้ความหมายของดาวมฤตยูที่อยู่ตรงนี้ไปจนถึงปี 72 เนี่ย ไอตัวเนี่ยตรงที่มฤตยูอยู่เนี่ย มันหมายถึงความลับจิตใต้สำนึกและการเสียสละ มันหมายถึงเรื่องลับๆเรื่องซ่อนเร้นจะเกิดขึ้น มันอาจจะแปลว่าบางครั้งคุณอาจจะค้นพบความจริงที่ซ่อนเร้นที่เป็นความลับที่ปกปิด หรือที่เป็นสิ่งที่ใจคุณเนี่ยยังไม่ถึงนะครับจะเกิดขึ้นได้การเรียนรู้อะไรบางอย่างภายในจิตภายในกายภายในใจหรือการทำอะไรเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกเนี่ยจะดีนะในช่วงนี้ค้นคว้าจิตใจตัวเอง การกรรมฐานภาวนาการซุ่มเงียบดูจิตดูใจดูใจ นะครับเนี่ยจากนี้ไป1ปีเนี่ยพอเราฝึกจิตฝึกใจเนี่ย ปัญญาใหม่ๆจะเข้ามานะครับเป็นวินาศซุ่มเงียบพัฒนาตัวเองผมต้องใช้คำสั้นๆแบบนี้เลย ทั้งทางจิตใจจิตวิญญาณ การเปลี่ยนแปลงระบบความคิดการเปลี่ยนแปลงระบบจิตใจถ้าเกิดปัญหาความเสียหายใดๆหรืออุปสรรคใดๆถือว่าเป็นช่วงของดวงดาวนับจากนี้ไปถึง13พฤษภา เช่นมันเกิดปัญหาสิ่งขวางกั้นความเจริญเกิดอุปสรรคไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรใดๆให้เข้าใจว่าเป็นบททดสอบกับชีวิตหลัง13พฤษภาปีหน้าพฤหัสผ่านดวงชะตา เกิดชีวิตใหม่ เกิดสิ่งใหม่ๆ เป็นจุดทดสอบชีวิตจะผ่านพ้นไปอย่างไรสำหรับใครที่ดีอยู่ ปีหน้าจะดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นต้องระวังผิดใจกับผู้ใหญ่เจ้านายระวังผู้ใหญ่เจ็บป่วยทำดีแล้วมันแบบ ไม่เห็นผลนะอะไรแบบเนี้ยนะก็ต้องดีอับแสงนะครับดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดีระวังผู้ใหญ่เจ็บป่วยผู้ใหญ่เพ่งเล็งนะครับผู้ใหญ่ตีตัวออกห่างหรือเราต้องมีเรื่องวุ่นวายเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับอยู่ ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ยให้ค้นคว้าอะไรใหม่ๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมจะมาดูดาวพฤหัสบดีที่เคลื่อนในจุดวินาศบางคนเกิดรักลับๆมีงานลับๆมีรักลับๆนะฮะมีคนมาหนุนคือพร้อมที่จะ support คุณอยู่เบื้องหลังในการทำงานบางอย่างก็ได้ บางคนมีเพศตรงข้ามมา หนุนหลังแบบลับๆนะฮะอยู่เบื้องหลังนะฮะในการทำอะไรบางอย่าง ถ้ามีอะไรรีบเปิดใจคุยเพราะว่าดวงบอกว่านับจากนี้ไปถึงพฤษภาปีหน้าใครที่อยู่ไกลๆจะดีนะเพราะว่ามันแปลว่าแฟนไปอยู่ไกลเรานานทีเจอกันหรืออยู่ใกล้กันแต่กายมัน ใกล้แต่กายแต่ใจไม่ใกล้พยายามมีอะไรรีบคุยไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะเกิดรักซ้อนซ่อนเงื่อนได้ หรือแม้กระทั่งเกิดเรื่องลึกลับซับซ้อนที่ยากจะเข้าใจซึ่งกันและกันในชีวิตคู่แม้กระทั่งใครมีหุ้นส่วนในช่วงนี้อาจจะเกิดเรื่องอึดอัดคับใจจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขายคู่ธุรกิจ คนรักเจ็บป่วยได้นะครับผมไม่ได้บอกว่าคุณเก่งไม่เก่ง ปัญญาจะดับได้หมายถึงว่า มันจะมีบางอย่างมาขวางกั้นปัญญา ได้ง่ายนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ นะก็คือเวลาเราตัดสินใจอะไรใหญ่ๆนะครับ ก็อย่าประมาทให้คิดหลายๆมิติหน่อยนะครับ ถ้ามีใครเข้ามาอย่าเปิดเผยมากนัก หรือแม้กระทั่งมีใครเข้ามาถ้าเป็นเพศตรงข้ามเข้ามาเขาคนนั้นถ้าใครโสดอยู่นะเขาคนนั้นจะมีเรื่องลับลมคมในกับคุณแม้กระทั่งใครมีแฟนอยู่แฟนจะมีเรื่องปกปิดคุณเป็นเรื่องใหญ่โต เงื่อนงำเขามีลับลมคมในบางอย่างกับคุณไปดู นะครับ พฤหัสเคลื่อนผ่านเรือนวินาศ เหมาะเรียนรู้ศาสตร์ลึกลับศาสตร์แปลกใหม่โหราศาสตร์วิทยาศาสตร์อันลึกลับการค้นคว้าอะไรใหม่ๆอะไรประมาณนั้นนะก็ลองไปเรียนรู้ไปศึกษาพัฒนาตน ก็ใครอยากเรียนวิชาโหราศาสตร์นะอยากเรียนนะราศีเมถุนเนี่ย ทักแอดมินนะฮะให้โปรพิเศษไปนะจาก 30,000 เหลือหลักพันนะ เข้าเรียนได้ทันทีเป็นคอร์สออนไลน์เลือกเรียนเองได้นะจะเรียนเวลาไหนก็แล้วแต่นะครับอยู่ในกลุ่ม Facebook นะ สำหรับท่านใดที่อยากจะ ดูดวงอันนี้ผมทายรวมๆนะครับผมก็แนะนำดูกับลูกศิษย์นะเนี่ยเขาจะดูแบบส่งไฟล์เสียงแบบเนี้ยนะครับ ลูกศิษย์ก็มีหลายคนนะเขาสุ่มให้นะ เนี่ยส่งไฟล์เสียงแบบเนี้ยขอบพระคุณมากค่ะทำนายตรงมากๆคนนี้บอกพื้นดวงแม่นมากค่ะเนี่ยนะก็ไปดูเอาตรงกับชีวิตผมมากขอบคุณครับเนี่ยไลน์ผมไปสำหรับท่านใดที่อยากจะได้วัตถุมงคลเนี่ยผมก็มีแนะนำนะเป็นพญาเสือนั่งสะสมบารมีช่วงนี้ให้สะสมความรู้สะสมบารมีเหมือนกับพญาเสือเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องรางโบราณนะฮะเนื้อทองเหลืองนะครับมีการสลักอักขระยันโบราณนะฮะอยู่4ตำแหน่งบนหลังนะครับ นะฮะแล้วก็บนหลังมี4ตำแหน่งด้านฐานมีอีก1ตำแหน่งนะครับ ยันแต่ละตัวเนี่ยมีความขลังมากนะครับมันแปลถึงพระธรรมวินัย นะฮะแล้วก็แปลถึงการมาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาเสือ นะครับ หน้าช่อง TikTok ก็มีนะในพื้นที่แสดงสินค้าเนี่ยนะเนี่ยคนเนี้ยเขาไลน์มาบอกเนี่ย อันนี้ประสบการณ์นะความเชื่อของเขาบูชาพญาเสือกับอาจารย์ไป3เดือนตอนนี้ขายดีมากได้ยอดขายจากเดือนละหมื่นกลายเป็นเดือนละแสนปังมากๆค่ะ ขอสอบถามเพิ่มเติมมีเคสบูชาไหมอันนี้ก็ไปดูเอานะหรือจะเอาพระพิฆเนศก็ได้นะอันนี้บางคนได้ไปก็ถูกหวยเฉียดล้านก็มีอันนี้เป็นรุ่นเศรษฐีพิธีกรรมดีมาก แต่ว่าอันนี้มันจะเด่นเชิงเงินเชิงการขอพรอะไรต่างๆได้พญาเสือนั่งก็จะเด่นเชิง ความมั่นคงขั้นตำแหน่งนะครับอำนาจบารมีนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครทำราชการหรืองานประจำเนี่ยสามารถที่จะบูชาพญาเสือนี้ก็ดี สำหรับท่านใดที่อยากจะปรับโงเห้งให้ตัวเองแบบดีขึ้นอ่ะโงเห้งเนี่ยคือถ้าเรามีนรลักษณ์นะฮะ ที่ดีขึ้นนะหน้าเรามีราศีที่ดีขึ้นเนี่ย มันจะดึงดูดโชคลาภ เงินทองความสัมพันธ์ดีๆงานดีๆหรือโอกาสดีๆมาสู่เรา คือโบราณเขาจะเชื่อเรื่องการเอาอะไรมาแต้มบนหน้ามากนะครับ เขาจะชอบเอาสมุนไพรหรือว่านต่างๆที่มีคุณสมบัติที่การดูแลผิวพรรณนะฮะแล้วก็มีความเป็นมงคลมาแต้มบนใบหน้า นะทำให้ มีความโชคดี นะครับฉะนั้นแล้วการทำให้ใบหน้าสว่างผ่องและมีออร่า ตามแบบฉบับผิวของเราเนี่ยที่ไม่ขาวเวอร์เกินไปถ้าขาวเกินไปเกินตัวเนี่ย เขาเรียกว่านรลักษ์เสียนะครับก็มีจะดึงดูดสิ่งไม่ดีมาเช่นกัน ฉะนั้นผมแนะนำตัวนี้เลยครีมตัวนี้เป็นครีมบำรุงผิวหน้าที่ไม่ได้กัดหน้าบำรุงผิวให้ผิวคุณเนี่ย ดูผ่องใสเป็นธรรมชาติในแบบฉบับของผิวของคุณ นะครับผิวจะมีออร่านะครับด้วยคุณสมบัติของ ว่านสมุนไพรไทยหลายตัวในนี้นะครับที่มีคุณสมบัติเชิงความงามมีตำนานในพงศาวดารที่ช่วยดึงดูดโชคลาภด้วยถ้าแต้มบนใบหน้าเนี่ย นะครับเช่นว่านสาวหลงก็ดึงดูดความรักดึงดูดเป็นเมตตามหานิยมอย่างเงี้ยนะครับ ว่านนางคำอย่างเงี้ยนะครับช่วยลดรอยกระจุดด่างดำยังมีความเชื่อในเรื่องของ แบบดึงดูดเงินทองโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่านหางจระเข้อย่างเงี้ยนะครับก็ช่วยในการผิวใบหน้าชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นความเชื่อก็ปกป้องสิ่งไม่ดี มีว่านภัยช่วยคุณให้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะมีกษัตริย์บางพระองค์ใช้พกติดตัวในโบราณนะเป็นว่านภัยเนี่ย เป็นขวัญกำลังใจในการออกรบก็มีนะครับท่านใดอยากจะได้ก็จริงๆเนี่ยเอาไป2กล่องไปใช้2กล่องถ้า2กล่องหน้าไม่รู้สึกดีเลยอ่ะก็ค่อยเลิกใช้เลย ผมแนะนำแต่คุณจะรู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ เนี่ยคนนี้เขาบอกได้รับแล้วนะคะเนี่ยทาก่อนนอนเมื่อคืนหน้าเนียนใสตั้งแต่คืนแรกเลยค่ะเนี่ย บางคนก็ซื้อเป็นของขวัญให้แม่เนี่ยแม่ใช้ครีมหนูทาติ่งเนื้อที่ใบหน้ากะใต้คิ้วมันค่อยๆเล็กลงเหมือนมันยุบอย่างเงี้ยพวกสิวพวกกะพวกฝ้าเนี่ยจะค่อยๆยุบลงนะค่อยๆจางลงนะครับต้องใช้ไปอย่าง